สวัสดีครับนักเรียนที่อยู่ทางบ้านนะครับวันนี้วิชาคณิตนะครับครูจะให้ทำหน้า 86 แล้วก็ 87 นะครับ เขาให้เรามานะครับวิเคราะห์โจทย์นะครับแล้วมาทำ ตอนนี้มีทั้งหมดด้วยกัน4ข้อนะครับเดี๋ยวครูจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูสัก1ข้อนะครับ ครูทำข้อ4แล้วกันนะครับข้อ4โจทย์เขาบอกว่า หน่วยงานแห่งหนึ่งได้รับบริจาคดินสอนะครับ980แท่ง ซื้อเพิ่มอีก148โหล นำไปแจกให้โรงเรียนขนาดเล็ก4โรงเรียน โรงเรียนละเท่าๆกัน แต่ละโรงเรียนจะได้รับดินสอกี่แท่งนะครับวิธีทำก็คือเด็กๆต้องมาวิเคราะห์โจทย์ก่อนนะครับอันดับแรกเลยนะครับ เราเอา148โหลเนี่ยนะครับคำว่าโหลก็คือ12อันใช่ไหมครับเด็กๆก็เอา148เนี่ย คูณ12ก่อนนะครับ ได้เท่าไหร่ปุ๊บ980ได้เท่าไหร่ปุ๊บเอามาบวกกับ980หลังจากนั้นได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ปุ๊บเอาไปแบ่งให้โรงเรียนอีก4โรงนั่นก็คือหารนะครับ ถ้าเป็นประโยคสัญลักษณ์นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเอาเรามาทำไปพร้อมๆกันนะครับ วิธีทำครับเด็กลอกโจทย์ลงไปเลย หน่วยงานแห่งหนึ่งครูขออนุญาตเขียนย่อนะครับเพื่อความรวดเร็ว นหนูนะครับหน่วยงานแห่งหนึ่งได้รับบริจาคนะครับ ได้รับบริจาค ดินสอ นะครับ980ขออภัยครับ980แท่งนะครับ ซื้อเพิ่มอีก ซื้อเพิ่ม อีกนะครับ148โหล ลอกลงไปเลยนะครับ ก็เท่ากับอะไรครับ148คูณ12นะครับ ตัวนี้เราก็เอามาคูณ12ก่อนนะครับได้เท่าไหร่ก็ ใส่ตัวนี้ครูได้ทำการหาไว้ก่อนแล้วนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ ได้1776แท่งนะครับ อ้าวต่อไป มีดินสอทั้งหมดนะครับ มีดินสอทั้งหมด มีดินสอทั้งหมด ก็เท่ากับนะครับ980นะครับ บวกด้วย ผลลัพธ์ที่ได้เมื่อกี้นะครับ1776นะครับ แท่ง เท่ากับเท่าไหร่ครับ เอา2ตัวนี้มาบวกกันนะครับ เพื่อความรวดเร็วครูได้บวกไว้ก่อนแล้วนะครับครูได้2 7 5 6 แท่งนะครับ อ้าว หลังจากนั้นนะครับ เอาดินสอนะครับ เอาไปให้โรงเรียนขนาดเล็ก4โรงนะครับก็เอาไปหารกับ4นะครับ นำดินสอไปแจกนะครับ นำดินสอไป แจกโรงเรียนขออนุญาตเขียนย่อนะครับ โรงเรียน4โรงเรียน นะครับ โรงเรียนละเท่าเท่ากันนะครับ ดังนั้น แต่ละโรงเรียนจะได้รับดินสอ ดังนั้นแต่ละ โรงเรียนจะได้ รับดินสอนะครับ เราก็เอา 2 7 5 6 นะครับ เอามาหารกับ4 4ก็คือโรงเรียนนะครับ4โรงจะได้เท่าไหร่นะครับ พอหารกันเสร็จปุ๊บ เด็กๆก็ไปหารใส่ข้างนอกนะครับทดใส่เศษกระดาษได้เท่าไหร่ก็เอาคำตอบมาใส่เลย เพื่อความรวดเร็วนะครับครูได้หาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับครูได้6 8 9 แท่งนะครับ ก็ได้คำตอบเป็น6นะครับ689นะครับ ที่เหลือเด็กๆลองไปทำดูนะครับ เหลือข้อ1ข้อ2ข้อ3นะครับ เดี๋ยวคุณครูจะบอก วิธีทำไว้เลยนะครับแล้วที่เหลือให้เด็กๆไปทำเอง ข้อ3นะครับ เราก็เอา โรงสีมีข้าวสารทั้งหมดนะครับ85410นะครับกิโลกรัมขายไปแล้วนี่ก็คือวิธีลบนะครับ คำว่าขายไปแล้วคือวิธีลบนะครับ ครูจะบอกเป็นประโยคสัญลักษณ์ไว้นะครับ67260กิโลกรัมนะครับ นี่เอาไปลบกันก่อนนะครับ ได้เท่าไหร่ปุ๊บให้เราเอามาหาร50นะครับเพราะเขาบอกว่าข้าวสารที่เหลือนำมาใส่ถุงถุงละ50ได้กี่ถุงนะครับ ลบกันได้เท่าไหร่ปุ๊บแล้วเอามาหาร50ครับ ต่อไปข้อ2นะครับ ข้อ2ร้านขายเสื้อ มีเสื้อยืดสีดำ248โหลเนี่ยก็คือเอาไปคูณกันก่อนนะครับ248คำว่าโหลคือ12อันนะครับแล้วก็เอาไปคูณกัน ได้เท่าไหร่ปุ๊บมีเสื้อสีดำมากกว่าเสื้อสีขาว1057ตัวเราก็เอามาลบกันนะครับ เราก็จะได้ คำตอบนะครับ ข้อ1ก็ ครูนิดมีกระดาษห่อหนึ่งนำมาเย็บเป็นเล่มเล่มละ18แผ่นจำนวน25เล่ม ก็18มาเลยครับคูณด้วย25เล่ม เหลือกระดาษอีก66แผ่นกระดาษห่อนี้มีกี่แผ่น66นะครับมีการเปรียบเทียบก็คือวิธีบวกนะครับ บวก66อ้าว คุณครูได้บอก ประโยคสัญลักษณ์แล้วนะครับวิธีทำที่เหลือเด็กๆลองทำเองนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ